ไม่ใช่หมู่บ้านลูกเป็นวัดทางเข้าวัด
ทางเข้าวัด
ใช่มันไม่ใช่หมู่บ้าน มันเป็นทางไปวัด
แล้วทำไมตรงนี้มันมีแต่บ้าน
เอาเขาเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาอยู่นี่ลูก
อ่ะ
เขาอยู่กับบ่อบ้านเขาอยู่ติดบ่อ
เหรอแล้วทำไม
นี่ไงก็บ่อกุ้งบ่อปลา
แล้วทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีลูกระนาด
เขาไม่มีทางมันแคบ
เพราะยังไงมันก็ชะลอไปอยู่แล้วไงลูก
ก็ทำลูกระนาดแบบแคบ
คือจะให้เขามีให้ได้
ๆพ่อนั้นมันคืออะไรอะพ่อเนี่ย
นะ
นี่เส้นสีขาว
ก็บอกเขาเลี้ยงบ่อกุ้งบ่อปลาลูก
เส้นสีขาวขาว บนพื้นถนนน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย เนี่ยไอเนี่ย
อะไรไอ้เนี่ย
นี่ไงไอ้อย่างนี้เลย
เขาล้อมที่เขา
เหรอ
รั้วเรียก
รั้ว รั้ว
รั้วเหรอ รั้วแล้วทำไมเขาไม่ทำไม่ทำขึ้นมาแบบเหมือนอันนี้
ชอบสีนี้เขาก็ทำ